สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป๊อบ อยู่ที่คอกม้านะคะ พี่น้อง พิกัดบ้านผำเด้อ น้องป๊อบสิพาพี่น้องมาเบิ่งม้างามเพิ่นนะคะ แล้วก็สิมาพามาเบิ่งพันธุ์นะคะ ว่าเพิ่นเอาพันธุ์หยังมาเลี้ยงเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องมาสอบถามเบิ่งว่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงแบบใดเนาะค่ะ พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อ้ายหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันโตจั่งซี้นี่เป็นพันธุ์หยังอ้ายนี่
ม้าไทยธรรมดาเนี่ยครับ
ม้าไทยธรรมดา คันแม่นงัวก็ไทยกลางเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อายุเท่าใดละอ้ายนี่
ประมาณ 5 ปีแล้วครับ
ประมาณ 5 ปี พาลูกจักโตแล้วอ้าย ให้ลูกจักโตแล้ว
สองโตครับ
สองโต อยู่นี่เบิดเนาะลูกเพิ่น
แม่นครับ
โอ้ พี่น้อง ม้าอายุ 5 ปี นี่บ่อ้าย ลูกเพิ่นตัวหนึ่ง ตัวแม่บ่อ้ายนี่
แม่น
โอ้ ลูกได้จักเดือนแล้วล่ะคะนั่น
ประมาณ 4 เดือนกว่านี่นะครับ
ประมาณ 4 เดือนกว่าพี่น้อง
ไปว่าม้าบ่มีนม
ไปว่าม้าบ่มีนมบัดนี้ <laughs> โอ้ ให้ลูกงามเนาะ ลูกนี่เป็นลูกผสมแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ
ตัวนี้ ผสม พันธุ์ผสมว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิอยากหวงลูกอยู่เนาะ ก็บ่กล้าไปใกล้เนาะค่ะ อ้ายมีวิธีการเลี้ยงจั่งใดคะ อ้ายเอาหญ้าหยังให้กิน
หญ้าพื้นบ้านธรรมดานี่นะครับ
หญ้าพื้นบ้านธรรมดา
กันหญ้าปลูกก็เป็นแพงโกลาครับ
โอ้ แพงโกลา แห้งก็กินเปียกก็กินคือเก่า
แม่น แม่นครับ
ทนแดดทนฝนบ่อ้าย ม้านี่ มักน้ำหรือมักแดด
แดดนี่บ่ปานใดครับ
บ่ปานใด
แม่นครับ มักฮ่ม
โอ้ มักอยู่ฮ่ม เว้าง่ายๆก็คือเปรียบเป็นควายนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ นอนน้ำได้แม่นบ่
แม่นครับ
มักน้ำ
มักเล่นน้ำ
คือควายนี่นะคะ พี่น้อง เพิ่นว่า กินหญ้าเบิด ยกเว้นหญ้าหยังก็อ้าย
หญ้าหวาย หญ้าหวาย
หญ้าหวายบ่กิน แต่อย่างอื่นกินหมดคืองัวเนาะ
แม่น
กินบ่เลือก ว่าแต่มีให้กิน แต่ว่าหญ้าหวายเพิ่นบ่กินว่าซั่นค่ะพี่น้อง ให้ลูกถี่บ่อ้าย
ก็ปีละโตนี่แหละครับ
ปีละโต
แม่น
คืองัวเนาะ เดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่นี่อ้าย หรือใส่ไว้อีกแล้ว
ผสมไว้แล้ว
ผสมไว้อีกแล้ว นั่นบ่พ่อพันธุ์
แม่น
โอ้ พ่อพันธุ์ก็งามนะคะพี่น้อง อายุเท่าใดละอ้ายนั่น
3 ปีครับ 3 ปีกว่าๆ
พ่อพันธุ์นี่ 3 ปีกว่าๆ บัดนี้ ม้าโดยปกติแล้วนี่ จักปีอ้ายจั่งเป็นพ่อพันธุ์ได้
3 ปีขึ้นเรื่อยครับ
3 ปีขึ้นแม่นบ่ พันธุ์หยังละอ้ายนี่
อาราเบียนครับ
อาราเบียน เลือดร้อย
แม่น
สีแดงๆ งามๆ นะคะพี่น้อง
ใช่
โอ้ สูงสูงอ้ายโดยปกติแล้วนี่ม้างามนี่ม้าแม่นี่เขาเบิ่งส่วนสูงเริ่มแต่เท่าใดคะ ประมาณอยู่
กันมาไทยก็
ระดับใด
มันก็จะอยู่ประมาณ135นี่แหละครับเต็มที่แม่นกันมา
135 แปลว่างามแม่นบ่ค่ะ
มุ แม่น
โดยมาตรฐานของเขาเนาะ
แม่น แม่นครับ
คันม้าผู้ละอ้าย
มาคันมาผูมาไทยก็อยู่ประมาณเดียวกัน
พ่อพันธุ์ ประมาณเดียวกัน
แม่นมันแล้วแต่สายพันธุ์ของมัน
โอ้แล้วแต่สายพันธุ์
แม่น
อันนี้เป็น สายพันธุ์นี่ส่วนสูงประมาณเท่าใดคะนี่
นี่ก็ประมาณ130
พ่อพันธุ์แหม
150ครับ
150นี่คือมาตรฐานของพันธุ์เขาแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ
แปลว่างามเนาะส่ำนี่ โอ้ เชื่องเชื่องเนาะ
แม่น
เชื่องทุกโตเนาะอ้ายอยู่นี่ น้องป็อปเป็นคนแปลกนะคะก็ย่างเข้ามาได้ปกติบ่กัดบ่เตะนะคะ แต่ว่าก็บ่แน่เนาะพี่น้องสัตว์สี่ขาเนาะค่ะก็ไว้ใจมัน100%บ่ได้เนาะ อันบักเทิกน้อยนี่เด้อ้ายเป็นอ้ายโตนั่นบ่
แม่นไอ้
ว้าย
จองจองจองบ่นี่ดอกจองอะไร
<laughs> เป็นอ้ายโตแม่น้อยน่ะเนาะ
แม่น
อันนี้ อายุเท่าใดอ้ายนี่
ปีกว่าๆ
ปีกว่าๆเนาะ
แม่น
พันธุ์ผสมบ่หรือว่าไทย
ไทย
ไทยร้อยเลยเนาะ แม่ก็ไทยพ่อก็ไทยพี่น้อง สูงประมาณเท่าใดอ้ายนี่
ก็เดี๋ยววัดเบิ่งตรงนึงประมาณ
ร้อย ร้อยสาม
120 120 ถึง 120 บวกอยู่ดอก
120 บวกแม่นบ่ โอ้
ก็ได้วัดเบิ่ง
หางแหมพี่น้องออนซอน ม้า แบบใดเขาเบิ่งเป็นม้างามอ้ายสี มันมีจุดเด่นอัตลักษณ์เด่นของมันอิหยังเป็นม้าไทยนี่
มันแล้วมันแล้วแต่คนมัก
แล้วแต่คนมักไปอีกคือกันเนาะ
แม่นบางคนก็มัก สีเดียวล้วนบางคนก็มักมาด่าง
โอ
มาแฟ่มาแฟนซีหลายสี
้ อันนี้บ่เขาเอิ้นม้าแฟนซี
แม่น
หลายๆสี
อืม
อันนี้ก็สิออกมาคือพ่อเนาะ
แม่น
พูดแม่นบ่พ่ออ้ายอันนี้เป็นลูกผสม
แม่น แม่น
พี่น้อง เลี้ยงยากบ่อ้ายคันเปรียบเทียบกับงัวกับควายอันใดยากกว่ากัน
มันก็คือกันล่ะมันยังกินต่างกันซื่อๆ
โอ้ต่างกันหม้องการกิน
แม่น แต่ ห้ำก็กินคือกันกับงัวกับควาย
กินรำก็กินบ่นี่
แม่น
โอ
กิน้ห้ำกินข้าวเปียก
หญ้านี่ว่าแต่มีให้กินเนาะอ้าย 24 ชั่วโมงก็กิน
แม่น แม่น
กินได้ตลอดเวลา
อืม
บ่ค่อยมีหม้องแตกต่างกัน เพิ่นว่าเลี้ยงไว้พอได้ไล่ไปล่ามงัวพะนะพี่น้อง พอได้กัดดากงัวไปว่าซั้น <laughs> โอ้งามเนาะ อ้ายบ่ขายบ่ตัวจั่งซี้งามงามจั่งซี้แหม <laughs> งามงามเชื่องเชื่องจั่งซี้แหม ตัวเถิกนี่ว่าปล่อยอยู่ว่าติอ้าย ว่าแต่ได้ราคา
อืม
เถิกน้อยนะคะพี่น้อง
ผู้สนใจเดี๋ยวไปเลี้ยงก็
ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงต่อนะคะ
อืม
ฮ้วยไปขี่ไล่งัวคือเพิ่นว่าสิบ่คืออยู่บ่พี่น้อง
ใช่อยู่แล้วน้ำมันแพงๆเลย
แม่นน้ำมันแฮ่งแพง ลายงามอยู่คือกันนะคะ พี่น้อง เชื่องเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเครื่อง
ตั้งแต่เลี้ยงมาก็บ่ทันได้เคยกัดเคยเตะคนเนาะ โอ้ งามอยู่เด้อพี่น้อง สูง120บวกนี่ล่ะว่าซั่น ตัวนี้ยังบ่ทันได้เคยวัดนะคะ เป็นลูกคอกเนาะอ้าย
แม่น
อยู่นี่ แต่กี้อ้ายซื้อมาใหม่ๆนี่อ้ายซื้อมาจักโตค่ะ
ซื้อมาตัวเดียว
ซื้อมาตัวเดียวแม่มันนี่บ่
แม่น
ซื้อมาหลายปานใดล่ะอ้าย
ซื้อมา20,000กว่าครับ
20,000กว่า ซื้อมาแต่ตอนเพิ่นได้อายุเท่าใดคะ
อายุ3 ปีแม่น
3 ปี ตอนนี้ได้แล้ว5ปีแม่นบ่
แม่น
โอ้ เลี้ยงมาแล้ว2ปีเนาะ งามนะคะ พี่น้องเบิ่งตาเพิ่นเด้อ ลายฮอดตาบ่แม่นลายแต่ตัวเด้พี่น้อง
ตาฝรั่ง ตาสีฟ้า
หน้างามๆนะคะ อันตัวผู้นั่นพ่อพันธุ์นั่นอ้ายเพิ่งซื้อมาแม่นบ่ เพิ่งเอามาแม่นบ่คะ
ซื้อมาได้ปีกว่าคือกันครับ
ได้ปีกว่าเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่างาม สีเดียวสม่ำเสมอ บ่มีหม้องด่างเลย ถ้าแม่นงัวก็แม่นงัวแดงล่ะเนาะอ้าย
แม่น
บ่มีหม้องด่างจักหม้องนะคะ พี่น้อง งามงามตำหนิมันนี่เขาเบิ่งแบบใดอ้าย ตำหนิม้านี่
เบิ่ง
มีขาทกขาถอนคืองัวบ่คะ
มันมีคือกัน
มีคือกันบ่
แม่น
ม้าขาทกก็มี
มี
ห่วย <laughs>
ก็เบิ่ง มักเบิ่งขวัญเบิ่งหยังมัน
เบิ่งขวัญ
แม่น
เบิ่งขาทกขาถอน
อืม
ส่ำนี้บ่ค่ะพี่ตำหนิ
แม่น
เวลาไปซื้อจั่งซี้เราก็เบิ่งคือกันเนาะ
แม่น
ขวัญนี่มันเบิ่งจั่งใดล่ะอ้าย ขวัญหนึ่งสองขวัญ
แม่น
แล้วมันสิต่างกันแบบใดนิสัย
ขวัญแต่ละขวัญมันก็บ่คือกัน
แต่อยู่คนละหม้องจั่งซี้บ่แต่ละตัว
อืม มันนี่ก็ขวัญอยู่จั่งซี้นี่
คันจั่งซี้หมายความว่าจั่งใดอ้าย
นี่ราชสารน้อยราชสารใหญ่
โอ
มัน้ไปต่างหาก
แตกต่างกันออกไปเนาะ
แม่น
โอ้ ผู้เพิ่นเบิ่งเป็น ผู้เพิ่นเลี้ยงเป็นเนาะพี่น้อง
อืม
เลี้ยงง่ายว่าซั้นค่ะ ยามมื้อแลงมานี่เอาไปพาไปนอนน้ำว่าติ
แม่นไปเล่นน้ำ
ปานควายว่าติ
อืม
โอ้ แล่นไปพ้อน้ำนี่โตนต่ำเลยเพิ่นว่า หน้างามอยู่นะคะ หญ้านี่ ว่าแต่มีบ่ติ
อืม
สังเกตม้า อั่น ขึ้นนี่สิผสม ม้าอยากผสมนี่อ้ายสังเกตแบบใดเกาะคะ มีวิธีสังเกตแบบใดคะ
มันสิกวนกัน
มันร้องบ่
แม่น
มันก็สิร้องคืองัวนี่แม่นบ่คะ
แม่นแม่น
แล้วบัดนี้ก็สิกวนกัน รนหากันจั่งซี้บ่
แม่น แม่นแม่นมันหากัน
อืม มันกินหญ้าบ่อ้าย
กิน
กินอยู่
กินกิน
แต่ว่างัวขึ้นนี่สิบ่กินเดะแม่นบ่
แม่น มาขึ้นนี่กิน
แต่ว่าม้ากินอยู่แต่ว่าหั้นรน
เออไปกินก็ยังปกติแหละแต่มันยังฮ้น
โอ้ หญ้าแห้งก็กินนะคะ พี่น้องบ่เรียกเด้อ เลี้ยงง่าย ฝุ่นว่าแต่มีให้กิน แข้วเพิ่นนี่เบิ่งจั่งใดอ้ายอายุบ่ตามอายุบ่คืองัวบ่คู่หนึ่งสองคู่
แม่น บ่หมู่นี่มันมีเขี้ยวมีเขี้ยวข้างใน
มีเขี้ยวเข้าไปข้างใน
แม่นมีเขี้ยวเกิดอยู่ข้างใน
สังเกตแบบนั้น มันสิเกิดโดยอายุประมาณเท่าใดคะ
ประมาณ6 ปีมันจั่งสิมี
6 ปีนี่สิมีเขี้ยวแม่นบ่ม้า
ประมาณขึ้นมา
โดยประมาณเนาะค่ะ โอ้ตัวนี้ก็ลายงามคือกันนะคะ พี่น้อง ไทยแท้ อ้ายม้านี่มันมีหัวอาหารมีหยังคืองัวบ่ค่ะ
มีครับ
มีคือกันเนาะก็สิเป็นอาหารม้าบ่คือเพิ่น
แม่น แม่นอาหารมา
โอ้
โดยเฉพาะ
มีอาหารม้าโดยเฉพาะต่างหากเนาะ อ้ายให้กินบ่ค่ะนี่ หรือว่าให้กินแต่หญ้าแต่อันนี้ไปเลย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้กินแล้วครับเดี๋ยวนี้
บ่ค่อยให้กินหัวอาหารเนาะ
แม่น
อันตัวนั้นก็เพิ่งเห็นลูกนี่แม่นบ่อ้าย
แม่น
พ่อพันธุ์ เพิ่งสิเห็นลูกเพิ่น โอ้คันแม่นงัวก็แม่นงัวแดงคือเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้องแดงหางแดง ตัวแดงบ่มีแป้วบ่มีปาน แดงงามๆแดงฉ่ำๆนะคะ พี่น้อง ผู้ใดนะคะ อยากได้เด้อเพิ่นปล่อยอยู่ว่าซั่นบักเถิกน้อยนะคะ ตัวนั้น มาเว้าราคาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ราคาน้อยๆย่อมๆ <laughs> นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านผำนะคะ ตำบลเมืองสวง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งกะโทรมาก่อนได้นะคะ เบอร์โทรอันเบอร์หยังก็อ้าย
093ครับ
093 ค่ะ
081
081
6623ครับ
6623
แม่นครับ
อ้ายลู่เด้เนาะ
แม่น
โทรมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผสนใจมาหรืออยากมาชมอยู่ที่คอกเพิ่นได้นะคะ เพิ่นก็อยู่นี่ประจำล่ะว่าซั่นหันบ่ไปเกี่ยวหญ้าให้มาเนาะค่ะ มีแต่โตงามๆมาเลือกเบิ่งเอา แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยตัวเดียวนั่นล่ะเพิ่นอยากเอาไว้เบิ่ง ต่อไปเนาะอ้ายเนาะสืบพันธุ์ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องป๊อบกะฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ